อี พี นี้นะคะเราก็เปิดต้อนรับกันที่ Land of Us นะคะ สถานที่ที่พร้อมต้อนรับทุกคนนะคะ อยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะคะ Land ผืนนี้ก็จะเป็นของพวกคุณ ก็จะเป็น Land of Us ของพวกคุณ
ร้อนแค่ไหนมันก็อยู่นิวยอร์ก
โอ้โห ดูป่าเถื่อนด้วย
ช่วงเวลาที่รอพระอาทิตย์ตกอย่างสวยงาม เป็นช่วงเวลาที่กำลังสบายมากสุดๆเลยของ Land of Us นะคะ เรามีโชว์อะไรที่ private จริงๆนี่ค่ะ อดทนรอไม่ไหวแล้ว เออ
ไปนอน
เอาไปนอน เอ้า
นอน
ชวนเข้านอนเลยอะ
อืมเห็นแล้วอยากจะชวนเขานอน
วันนี้กับ daddy อยู่กับหนูนานานะคะ แล้วก็ไม่ผิว ผิวแก่แก่
ไม่ผิว
ไม่ผิว กระทบหลายคนมาก
แล้วก็ยังเดินไหว
Thank you guys. You guys be good, okay?
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ Land of Us ยินดีต้อนรับค่ะ
มาแล้วค่ะ อี พี นี้นะคะ เราก็เปิดต้อนรับกันที่ Land of Us นะคะ นี่แล้วก็จะมีสถานที่ที่พร้อมต้อนรับทุกคนนะคะ อยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะคะ จะบอกว่ามีคนถามมานำมาเยอะมากว่าเอ๊ะจะทำ อี พี ของต่างๆนานาเมื่อไหร่ในเกี่ยวกับ Land of Us นะคะ วันนี้เราจะทำเต็มๆให้ดูกันแบบทุกจุดทุกที่เลยว่ามีอะไรบ้าง มาถึงจะมีพนักงานต้อนรับอย่างนี้นะคะ รอด้านหน้าเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันค่ะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเอากระเป๋าเราไปเก็บตามห้องต่างๆนะคะ มาถึงปุ๊บนะคะ โดยมากแล้วก็ทุกคนก็ต้องมาถ่ายรูปตรงจุดนี้ นะคะ ก็ เป็นป้ายอันสวยงาม ซึ่งจะเล่าว่า Land of Us เนี่ยเกิดขึ้นยังไง เกิดขึ้นจากการที่ว่าครอบครัวเราชอบท่องเที่ยวไปแคมปิ้งไปอะไรเงี้ยในช่วงโควิด แล้วก็มาเจอสถานที่ที่หนึ่งก็คือเป็นรุ่นพี่เราท่านหนึ่งที่บอกว่าเอออยากจะมีบ้านอยู่ที่นี่ไหมแล้วเห็นชอบแคมปิ้งด้วยชอบแบบสไตล์แบบเนี้ย ก็เลยมาให้เรามาดูที่ที่นี่พอดูปุ๊บก็แบบชอบเลย ตัดสินใจที่จะเอาต้นไม้ลงต่างๆนานา แล้วก็ทำให้มันเป็นสถานที่ที่แบบพักผ่อนจริงๆ คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ ก็คืออยากจะ create ที่ที่หนึ่งที่สร้างด้วยความสุข ก็คือเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็มีความสุข แล้วก็อยากจะส่งต่อความสุขนี้ให้กับทุกคน แล้วก็อยากให้เวลาที่ทุกคนมาที่เนี่ยรู้สึกว่าเป็น private ไปเลย คอนเซ็ปต์มันคือว่าที่ได้ชื่อ Land of Us เพราะว่าวันที่คุณมาเนี่ย Land ผืนนี้ก็จะเป็นของพวกคุณ ก็จะเป็น Land of Us ของพวกคุณ เหมือนกับเวลาที่เรามาในพื้นเนี้ยมันก็จะพื้นที่วันเนี้ยก็จะไม่มีใครนอกจากกลุ่มของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งวันก็จะเป็นแค่หนึ่ง booking นะคะ จะไม่มีแบบแยกบ้านกันนอนแล้วไม่รู้จักกัน เพราะฉะนั้นเป็น ที่ผืนนี้ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมด นั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่ได้แบ่งให้เช่านะคะ ตอนนี้เราคืออยากให้มาแล้วก็มารวมกลุ่มอยู่ด้วยกัน ห้องนี้ก็จะคือเป็นสถานที่ที่แบบ common area ที่สามารถที่จะใช้งานได้ เปิดให้ลมเข้าหรือว่าจะเปิดแอร์ให้ลมเย็นสบายก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นห้อง living room ค่ะ ซึ่งก็จะมีอินเทอร์เน็ต มี Wi-Fi มีต่างๆให้ใช้ แล้วก็รวมถึงเราก็มี house wine บริการด้วยสำหรับใครที่มาแล้วก็อยากสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ นี่คือในส่วนของพื้นที่ของ Land of Us ค่ะ ส่วน room type ต่างๆที่มีก็จะมีบ้านนอกดาวน์สองหลังนะคะ แล้วก็มีตัวของรถบ้านสองคัน รวมถึง Airstream ถ้าเกิดว่าใครมาเพิ่มกว่านั้น อยากจะเอาเป็นรถบ้านมาเพิ่ม หรือจะเอาเต็นท์ตัวเองมาอยากจะกางได้หมดเลย รวมตัวกันมาได้นะคะ เราให้ทั้งหมด สิบ ท่าน ถ้ามากกว่านั้นก็ add ขึ้นมาว่าอยากจะเพิ่มมากี่ท่าน แล้วเราก็มีอาหารเช้าที่ดูแลให้ค่ะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆก็เยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆเลยนะคะ ไปค่ะ หลบหนีเสียงที่ดังมาก ชีวิตอยู่ คือมันมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ เออเฮ้ด้วย เอ้า บ๊อบมาดมอะไรเนี่ย บ๊อบไป โอเค
มาเอง
happy เหรอ ตายแล้ว นี่แหละค่ะ Land of Us ของเรานอนตรง land ไหนก็ได้ อยากนอนก็นอน นอนไปหมาดมไปก็ได้ ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่มีคนถามเข้ามาเยอะว่าเฮ้ยมาที่นี่แล้วอ่ะเอาอาหารมาทำได้ไหมมีครัวไหมอ่ะเดี๋ยวให้มาดูค่ะ ห้องนี้เลยหม้อหุงข้าวมีตู้เย็นมีฟรีซมีกระทะหม้อทุกสิ่งอย่างสามารถที่จะมาใช้ได้เลยนะคะจะทอดจะผัดจะแกงแล้วเราก็มีนี่ค่ะแอบอยู่นะคะลักดมทั้งหลายเนี่ยค่ะ <laughs> พนักงาน Land of Us ไหนให้เขาดูหน่อยสิป้า นี่ อยู่ประมาณ สี่ห้า คนนะคะเผื่อว่าอยากจะเรียกใช้บริการหรือว่าให้ช่วยเหลืออะไรแนะนำอะไรได้หมดเลยนะคะอันนี้คือห้องครัวเดี๋ยวไปต่ออีกห้องนึงค่ะห้องนี้จะเป็นห้องน้ำแต่เป็นห้องน้ำที่ใครก็ใช้ได้ เพราะว่าบางทีมาอยู่แคมป์ใช่ไหมคะนอนรถบ้านหรืออะไรเงี้ยห้องน้ำอาจจะไม่สะดวก ก็ มาใช้ห้องน้ำในนี้ได้ค่ะก็จะมีทั้งห้องอาบน้ำนี่นะคะก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นให้เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวด้วยค่ะเวลาที่อาบน้ำก็ต้องมีเครื่องทำน้ำร้อนนะคะก็เป็นสไตล์แคมป์แล้วก็มีห้องน้ำห้องส้วมครบในนี้เลยอันนี้เป็นต้นจามจุรี ที่เราตั้งใจว่าวันหนึ่งเนี่ยจะให้ร่มเงากับคนสักคนหรือใครก็ตามแล้ววันนี้ ได้ทำหน้าที่ให้ร่มเงากับท่านผู้นั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะเขามีเจ้าชายเย็นคอยดูแลอยู่กูบอกว่ากูมีตากล้องและให้เอาชุดแคมปิ้งกูเปลี่ยนแล้ว กูก็คืออยู่นิวยอร์กตลอดเวลาทำไมหรอ
มึงอยู่นิวยอร์กตลอดเวลามึงหลอกดาวอีห่า
มันร้อนแค่ไหนมันก็อยู่นิวยอร์ก
โอ้โหดูป่าเถื่อนด้วย
หัวเราะไม่มึงหัวเราะ
โอเคครับ หนึ่งสอง
ชีวิตเราดี ต้องบอกว่าที่ Land of Us นะคะเป็นที่ที่รวบรวม
เออ น่ะ
คนที่รักเพราะว่าเป็นสถานที่แห่งความสุขนะคะแล้วเกิดเรารักกันมากเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวตนที่แท้จริงของคนที่เรามาด้วยเป็นยังไงหนึ่งสองสาม เป็นบ้าค่ะเป็นบ้า และนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะพอช่วงใกล้ๆเย็นๆนะคะเราก็จะเปิดเป็นสไลเดอร์น้ำให้เด็กๆแบบนี้นะคะวันนี้เรา add on นิดนึงเนื่องจากว่า เป็นวันเกิดน้องก็เลย มีแบบ โฟมมาให้เด็กๆเป็นบ่อโฟมมาให้นะคะเดี๋ยวจะเปิดโฟมแล้ว ดูเถอะค่ะอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครมาพักแล้วก็อยากจะ add on ก็บอกเราได้นะคะเราติดต่อให้ได้ก็สามารถที่จะแบบ enjoy เด็กไว้ได้ตรงนี้เลยปาร์ตี้โฟมกลางหุบเขาไปเลย อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ พอตอนประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เวลามาถึงแล้วเนี่ย นอกจากเมื่อกี้ให้เด็กๆเล่นสไลเดอร์แล้วเล่นน้ำแล้ว
อีโอ๊ตไปกับ
เรามีปิกนิกริมลำธารนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ริมลำธารเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะประมาณสี่โมงเย็นอย่างที่บอกว่าเราก็จะมีช่วงเวลาที่รอพระอาทิตย์ตกอย่างสวยงาม <laughs> นั่งไปจะมีปลาตอดไปด้วย แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการพัฒนาตรงนี้ อี พี หน้าจะเห็นอะไรที่มันสวยงามมากขึ้นกว่านี้เราจะเกลี่ยหน้าตรงนี้กว้างขึ้น ต้องเรียกเป็นช่วงเวลา Magic Hour เลย เพราะว่าช่วงห้าโมงครึ่งเนาะถึงประมาณหกโมงครึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังสบายมากสุดๆเลยของ Land of Us นะคะ เรามีโชว์อะไรที่ private จริงๆนี่ค่ะ อดทนรอไม่ไหวแล้ว โชว์ของเราจะเริ่มประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ นั่นคือเป็นสุนัขต้อนแกะ ซึ่งจริงๆเนี่ยโชว์เนี้ยเราจะใช้ตอนเช้าก็ได้ หรือจะเป็นตอนเย็นก็ได้ แต่โดยมากเนี่ยทุกคนก็อยากจะได้ตอนเย็นเนาะเพราะว่าพระอาทิตย์ตกสวย แล้วเราก็มีที่นั่งด้านนี้ค่ะ เชิญไปนั่งกันค่ะ โอเค sit down. This is a front row. Stefan front row. ใครที่นั่งชมโชว์นะคะ จะนั่งตรง front row แบบนี้ค่ะ คือตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่หลังจากเราให้สุนัขมาเอ็นเราแล้ว ไม่ใช่ <laughs> ชมโชว์สุนัขต้อนแกะแล้วนะคะ เราก็จะมาเป็นช่วงอะไร Magic Hour เนาะที่เราก็จะมี House Wine Golden Hour ให้กับทุกคนนะคะ
Golden Hour ดีมาก
ก็มานั่งตรงนี้ไม่รู้แหละ ที่อื่นไม่รู้แต่ที่เนี่ยสวยตรงปก
ใช่มากค่ะ
อืม ในรูปไม่สวยเท่ากับมาจริง
สวยมาก
แล้วก็อีกหนึ่งห้องพักนะคะ ก็คือแบบเต็นท์เต็นท์นะคะบางคนแบบเอ๊ะนอนเต็นท์จะลำบากไหม จะนอนสบายไหมมาดูเต็นท์เราค่ะ ด้านในก็คือมีทุกสิ่งอย่างให้พร้อมแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งไปรอพี่ฝนก่อน
อันนี้ก็คือนอนได้ทั้งหมดสองคนนะคะ แต่จริงๆปูใหญ่กว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็หน้าห้องของแต่ละเต็นท์ก็จะมีที่ให้นั่งพัก สามารถที่จะชมวิวนู่นนี่นั่นได้สบายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่มากางเต็นท์ใช่ไหมคะ ได้สองเต็นท์หรือจะมากางได้มากกว่านี้จริงๆลานเรากว้างมากนะคะ ถ้าเอามาเองก็ได้ แล้วเราก็มีห้องน้ำให้ใช้นะคะ ตรงนี้เป็น outdoor ก็ใกล้ๆอยู่ข้างหลังเต็นท์เลย เนื่องจากว่าเราอยากให้คนที่ใช้เต็นท์สะดวกสบาย แล้วก็ตามมาที่รถบ้านเลยนะคะ วันนี้เรามี add เพิ่มรถบ้านขึ้นมาอีกหนึ่งคัน เพราะว่าสมาชิกเราเยอะก็เลย add เพิ่มขึ้นมา ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสการนอนรถบ้านนะคะ ลองมาได้ที่ Land of Us ค่ะ รับรองว่ามันไม่ได้แบบลำบากอะไรขนาดนั้น เป็นหนึ่งประสบการณ์ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ เตียงนอนสบายมาก แอร์เย็นมากด้วย แต่จริงๆแล้วกลางคืนวันนี้อากาศหนาวมาก ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ และอันนี้ก็คือเป็นภาพของบ้านน็อกดาวน์นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมีเตียงทุกอย่างเหมือนที่นอน เหมือนบางคนที่แบบไม่กล้านอนเต็นท์บ้างล่ะ หรืออยากจะนอนแบบกึ่งบ้าน แต่ก็แบบ
ไปไปนอน
เออ เอาไปนอน เอ้า
ไปนอน
ชวนเข้านอนเลยอะ
อืมเห็นแล้วก็อยากจะชวนเขานอน
เอาเป็นว่าเป็นที่นอนที่เป็นประหนึ่งบ้านละกัน มีทุกอย่างให้ครบห้องน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็บางคนที่อยากอยู่ร่วมกับเพื่อนแต่ไม่กล้านอนเต็นท์ก็เลือกบ้านน็อกดาวน์ได้เลย
โทษนะครับ เริ่มอาหารเลยได้ไหมครับหิวแล้วครับ
ได้พี่ดีหนึ่งสอง พี่พี่เวหอมหอมผักพี่นะนานๆหน่อยเออโอเคครับ
ก็จะมีฝรั่งมาพัดวี
พิเศษ
You want this one? ขอจานหนึ่งจานค่ะพี่หลาน เด็กคนนี้กินเก่งมากค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เด็กๆชอบมากใช่ไหมคะ
Yeah.
ก็คือ
Some more.
S'more ก็มีแครกเกอร์ มีมัชเมลโล่ แล้วก็มีช็อกโกแลต ใช้แล้วมาประกบกัน แล้วก็เดี๋ยวมันจะ melt มันก็จะละลาย แล้วพอแกะฟอยล์ออกมา มันจะอร่อยพอดีเลยทุกคน
ส่งอย่าง bad sad อย่างบอย เธอไม่เห็นกับไม่ใช่ bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันจะต้องต้อง boy เธอเป็นยัง bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอเธอไปกับยังนุ่ม good boy
ขอบคุณทุกคนที่มาวันเกิดนะคะ
ครับครับครับ
แล้วก็ขอบคุณหมามีกับ daddy ที่จัดงานวันเกิดให้เราตอนเราสิบขวบแล้วก็ขอบคุณหมามีกับ daddy ที่ต้องใช้เงินเยอะแล้วก็เสียเงินที่เราไปโรงเรียนที่ดีหนูขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วย
ใจไม่ปวด
แล้วก็หนูขอให้ หมามีกับ daddy อยู่กับหนูนานๆนะคะ
แล้วก็ไม่ผิว ผิวแก่
ไม่ผิวแก่
ไม่ กระทบหลายคนมาก
ๆแล้วก็ยังเดินไหว
Thank you guys. You guys be good, okay?
แล้วก็แล้วยัง
To me.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Be nine Brooklyn. Make a wish. One blow, one blow, one blow.
ไม่กล้ากินเค้กของบุ๊กอ่ะ เหมือนสำรอกออกมาด้วย
Yay!
เย้
Morning เช้าวันที่สองนะคะ วันนี้อากาศเย็นมาก แม่คือมีขาสั้นแล้วไม่ได้เตรียมขายาวมา อากาศเย็นมากลมแรงมากอะค่ะ ที่นี่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าร้อนนะด้วยความที่ว่ามันอยู่ท่ามกลางแบบภูเขาแบบเยอะมาก มันก็เลยมีลมเย็นตลอด และพอเช้ามาแบบนี้นะคะ ถ้าใครตื่นเช้าก็จะได้รับอากาศที่ดี มีหมอกมาในช่วงเช้านะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูอาหารเช้ากันค่ะ ก็จะเป็นอาหารเช้ามีทั้ง American breakfast นะคะ แล้วก็หรือใครจะสั่งเป็นข้าวต้มแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ เราก็จัดการหามาให้ เรารู้ว่ามื้อเช้าคุณอาจจะทำกับข้าวกันไม่ไหว ก็ประมาณนี้นะคะในช่วงเช้าแล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมีไปที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่ถ้าใครมาพักที่นี่ในช่วงเสาร์อาทิตย์ เช้าวันเสาร์และเช้าอาทิตย์เขาจะมีตลาด ซึ่งเป็นตลาดที่รวบรวมของอร่อยของสวนผึ้งราชบุรีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ตลาดโอ๊ะป่อยเมื่อกี้ที่เราไปมาก็เป็นตลาดที่รวมของอร่อยต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าใครมาตรงกับเสาร์อาทิตย์รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่ามีทั้งของอร่อยเด็กๆชอบแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะว่าถ้ามาที่สวนผึ้งแล้วก็อย่าลืมแวะไปตลาดโอ๊ะป่อยด้วย แล้วก็ใครอยากมาเที่ยว Land of Us นะคะเดี๋ยวเราขึ้น ไอ จี แล้วก็ Line Official ไว้ให้นะคะ เพื่อติดต่อเข้ามาทำการจองได้เลย อี พี นี้เสียงแหบเสียงแห้งมากค่ะ ต่อไปมีเด็กต้องมีนกหวีดขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะ บาย